ก็ขอสวัสดีพี่รักแฟนซีทุกท่านครับวันนี้เซลบอยจะมารีวิวอุปกรณ์การเกษตรครับที่ใช้ในงานไร่อ้อยนะฮะ ว่าเป็นสินค้าตัวไหนครับผมเป็นยี่ห้ออะไร แล้วก็มีพร้อมส่งไหม ตามมาชมกับเซลบอยได้เลยนะครับ และนี่ครับก็คืออุปกรณ์การเกษตรที่ เซลบอยจะรีวิวเป็นหลักในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องสางใบแบบค่อมร่องนะฮะ ของช้างแทรกเตอร์ครับรุ่น CL 36นะฮะ ก็ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับก็ใช้งานเริ่มต้น ในรุ่นรถตั้งแต่ 36 แรงขึ้นไปนะครับ จนถึงรถขนาดใหญ่ครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการตีใบอ้อยที่มีขนาดสูงครับถึง 3 เมตรนะฮะ บางทีครับรถคันเล็กอ่ะเข้าไปตีในร่องบางทีมันไม่ถึงยอดนะฮะเราต้องมาเสียเวลาตัดใหม่อีกรอบแล้วก็ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในการทำงานรอบเดียวนะครับผมฮะอันนี้ก็ใช้รถใหญ่เข้าไปตีนะครับผมเข้าไปตีทีละร่องนะฮะ คือขนาบข้างครับขนาบด้านข้างอ่ะเข้าไปตี ตามร่องตามร่องนะครับ ส่วนสเปคเบื้องต้นนะครับผมฮะตัวนี้ ก็จะมีความสูงประมาณ 3 เมตรนะครับผมฮะ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 468 กิโลกรัมนะผมฮะ ก็รถ 36 แรงก็ใช้ได้นะครับผมฮะ ที่เคลมมาที่โรงงานเคลมมานะครับ ก็ ลูกค้าที่มีรถตั้งแต่ 36 แรงขึ้นไปก็สามารถใช้ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าใช้รถเล็กกว่า 36 แรงก็ไม่ไหวครับผมฮะอาจจะพลิกคว่ำได้นะฮะ น้ำหนักไม่เยอะก็จริงเพียงแต่ว่า มันมีความสูงเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นรถเล็กอันตรายนะครับ ก็เป็นไปได้ก็แนะนำให้เป็นรถมีขนาด ฐานล้อที่กว้างๆหน่อยครับ ก็จะโอเคครับผมจะพอดีหน่อย ในการทำงานนะฮะ ก็จะมาดูโดยรวมนะครับผม เส้นเอ็นครับ อันนี้ก็ทางโรงงานเคลมว่า ตีได้ 15-30 ไร่นะครับผมต่อการใช้งานนะฮะ ก็ทางที่ AC Tractor เราก็มีจำหน่ายนะฮะอันนี้จะมีตั้งแต่ขนาด 3 มิลจนถึง 4 มิลนะฮะ ราคานั้นก็มาดูกันได้ครับที่ AC Tractor สำนักงานใหญ่ครับผมก็ แล้วก็ มาดูจุดต่ออุปกรณ์นะฮะ ก็จะมี ระดับความสูงครับนี่ครับ มีรูเล็กสำหรับรถเล็กครับรูใหญ่ครับสำหรับรถใหญ่ครับ อันนี้ใช้ความสูงสูงนะฮะ อันนี้ใช้ความสูง ยกให้สูงขึ้นนะครับผมฮะตัวด้านล่างสุดนะฮะ แล้วก็มีการ ตีแบบรักษา ตีแบบตีอ้อยตัดแล้วก็ตีอ้อยแบบสำหรับรักษาต้นนะครับผมฮะ สลับกันนะครับผมฮะ <coughs> ขออภัยนะครับซึ่งของช้างแทรกเตอร์นั้น จะมีแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับผมตั้งแต่รุ่น เล็กจนถึงรุ่นใหญ่นี่นะครับ ก็เวลาใช้งานนะฮะ รูปลักษณะ การเคลื่อนย้ายนะครับผมมันจะเป็นในลักษณะนี้นะฮะ ส่วนการใช้งานครับผมก็เราก็จะมาคลายน็อตตัวนี้ฮะ นี่นะครับ แล้วก็เหวี่ยงออกมาด้านข้างนะครับผมฮะ ถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ ด้วย อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ครับเซบอยไม่สามารถยกออกมาข้างนอกเพื่อรีวิวให้เห็นได้นะฮะ ก็ตัวนี้ครับลูกค้าที่สนใจครับราคาก็อยู่ที่78,000 บาทนะครับผมฮะโอ้ไม่ขออภัยครับ เป็น 75,000 บาทนะครับผมฮะ ก็ทาง AC Tractor ก็นำมาพร้อมจำหน่ายให้ลูกค้าได้ใช้งานกันนะครับผมฮะ มาดูด้านในกันนะครับผมฮะ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเอา สายพานออกก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเหวี่ยงกันนี่อะไรนะครับ ยังไม่ ก่อนใช้งานก็จะเอาสายพานมาใส่นะเพราะว่าตอนเนี้ยตอนที่มันอยู่ในระบบลำเลียงเนี่ย ระบบที่เราต้องขนย้ายเนี่ยคือมันต้องพับมาด้านเนี้ยเราต้องถอดไอตัวไอสายพานออกก่อนครับถึงจะ แล้วก็ ถึงจะจัดเก็บได้นะฮะ ไม่แน่ใจว่า อ๋อนี่ครับผม จะไปในลักษณะนี้นะฮะ สายพาน เวลาใช้งานจริงต้องหันไปอีกด้านหนึ่งครับผมฮะ มันเลยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ <coughs> ฟังทันกันไหมเอ่ยนะไม่ทันมีอะไรสอบถามได้นะครับ บางทีจะว่าก็รู้พร้อมๆกันนี้แหละครับผมฮะ ก็เพิ่งของลงเพิ่งลงเมื่อวานฮะก็มาทำการรีวิววันนี้นะฮะ ดูรอบๆครับผมลูกกิ้งหลายไอตัว โมเล่สายพานครับผม มีหลายจุดนะครับรุ่นนี้ ส่วนรุ่นเล็กนะครับ สำหรับลูกค้าที่ มีรถขนาดเล็กทางร้านเราก็มีให้ครบทุกรุ่นเลยครับของช้างแทรกเตอร์นะฮะ ก็จะมีรุ่นC4S นะครับตัวด้านในนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับสีน้ำเงินส้มเนี่ย รุ่นนี้ 38,000 บาทนะครับ ราคาถูกสุดนะฮะ แล้วก็มาที่รุ่น C4 Plus ครับรุ่นนี้ 49,000 บาทนะครับผมฮะ ตัวนี้ครับผมสามารถฮะ เพิ่มออปชั่นเสริมให้เป็นแบบ C5 ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราซื้อเพิ่มต่างหากมันจะ เวลาติดตั้งมันจะไม่ค่อยสวยเหมือนไอตัวสำเร็จนะครับผมเอาง่าย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับผม ซึ่งเป็นรุ่น C5 ที่เป็นรุ่นที่จบใน ตัวจบของ C4 พัดนี่ครับเอาง่ายครับอันเนี้ย มันจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มก็คือจบทีเดียวนะครับผมฮะ แต่ถามว่าถ้าลูกค้าที่มีรุ่น C4 พัดแล้วเนี่ยอยากเพิ่มตัวเป็นตัวตีใบด้านบนอีกได้ไหมสามารถเพิ่มได้นะครับผมฮะ สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ มันก็จะมีพวกสายพาน เชื่อมตรงและมีชุดโมเล่แบบนี้มาให้ด้วยนะครับในชุดที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็มาที่เครื่องตัดอ้อยครับผมฮะรุ่นราคาที่ถูกสุดของช้างแทรกเตอร์ครับก็จะเป็นรุ่นS500 นะครับผมฮะ อันนี้ตั้งแต่รถ ขนาด40 แรงของจอห์นเดียร์นะครับผมฮะถ้ารถจอห์นเดียร์ใช้ก็40 แรงจอห์นเดียร์ใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้น้ำหนัก อยู่ที่ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่719กิโลกรัมนะครับผมฮะ ในรุ่น S500 นะครับผมฮะ แล้วก็ไปอีกรุ่นครับผมเป็นรุ่น T900 ครับตามลำดับนะฮะเดี๋ยวจะไล่ไปตามลำดับนะครับเดี๋ยวไปทีละตัวนะ ตัว S500 ราคาที่ 250,000 บาทนะครับผมฮะ เรามาที่ตัว T900 ครับอีกตัวที่ขายดีเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ครับผม จะเป็นแบบ ตัววางกองแบบถอยวางกองนะฮะ อันนี้ก็จะ ใช้เวลานิดเยอะกว่าตัว รุ่น F16L F16M นิดนึงนะครับผมเพราะว่า รุ่นนี้จะเป็นแบบ ใบมีดตรงนี่ครับเอาง่ายครับ ถ้าสมมุติเราตัด ในร่องนั้นเสร็จปุ๊บถ้าเราวางเลยนะครับผมมันก็จะมาขวางอีกร่องนึงของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องถอยไปวางกองฮะ ก็มันเลยต้องใช้เวลาเยอะกว่าตัว F16M นิดนึงฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 บาทครับน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่883กิโลกรัมนะฮะ ก็ถ้า รถที่ใช้นะครับผมก็ตั้งแต่รถขนาด55แรงจอห์นเดียร์ขึ้นไปนะครับผมฮะ หรือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นครับตั้งแต่70แรงขึ้นไปครับอย่างของสีส้มเองนะครับจะเป็น70แรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ การตัด ต่อวันนะครับผมก็จะประมาณ 80-100 ตันต่อวันนะฮะ หรืออย่างเก่งก็ประมาณ2พ่วงนะครับผมฮะ ต่อรถพ่วงได้2พ่วงนะครับผมฮะแล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันต่อไร่โดยมันก็จะใช้ประมาณ4ลิตรต่อไร่นะครับผมฮะ ถ้าเราต้องใช้รอบใช้น้ำมัน ในการ ปั่นตัดนะฮะ ส่วนรีวิวการตัดนั้น ทางคลิปของ ช้างแทรกเตอร์เขาก็จะมีใน YouTube อยู่นะครับผมเราสามารถเปิดหาได้นะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับก็ไปอีกรุ่นนะครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว A16L ครับที่เกิดมารอบแรกนะครับผม รุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับผมฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวางกองได้เลยครับไม่เกะกะ ร่องเหมือนตัวS500 หรือ T900 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตัดแล้ววิ่งต่อเนื่องได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ตั้งแต่รถ ขนาด 40 แรงของจอห์นเดียร์ขึ้นไปนะครับผมฮะ ก็ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมของส่วนของยี่ห้ออื่นก็ประมาณ 45 แรงนะครับ 50 แรงขึ้นไปตามลำดับนะครับ หรือตัวนี้ครับก็สามารถใส่รถ ที่ ขนาด ใหญ่กว่า 40-50 แรงได้ครับเพียงแต่ว่าเราต้องระวังเรื่อง สายพานนะถ้ามันใกล้เกินไปมันก็มีอันตรายต่อตัวรถเราได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นรถที่เหมาะสมกันนะครับก็เป็นรุ่น 40 แรงหรือ 45 แรงขึ้นไปนะฮะ แต่พูดถึงของจอห์นเดียร์มันก็สลักใหญ่นะครับตัวสลักต่อพ่วงนะฮะ ก็ของเขาก็ใส่ได้นะฮะ ไม่มีปัญหานะครับในตรงนี้นะ ตัวนี้ครับผมน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ครับ727กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็ การสามารถตัดได้ต่อวัน40 ถึง 100 ตันต่อวันนะฮะ ก็ถือว่าเก่งพอๆกับตัว T900 นะครับผมฮะ ราคาเท่ากันครับเพียงแต่ว่าตัวขนาดเล็กกว่านิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะ ทำงานได้เร็วกว่านะฮะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองครับผม ก็อยู่ที่2 ลิตรต่อไร่นะฮะ ตามขนาดนะครับ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายครับผม F16M ฮะ ตัวนี้ราคา 350,000 บาทนะครับผม ในรุ่นนี้ครับก็เหมาะตั้งแต่กับจอห์นเดียร์55 แรงขึ้นไปนะฮะ นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะก็ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นครับผมขนาด 70 แรงขึ้นไปนะครับผมหรือ อาจจะเป็นของรุ่นใหม่ของบางรุ่นครับก็อาจจะใช้ได้แล้วนะครับกับรุ่นF16M นะฮะ ตัวนี้ครับน้ำหนักตัวเครื่องครับอยู่ที่ 998 กิโลกรัมนะครับผมฮะก็เกือบ 1 ตันนะฮะ ตัวนี้ครับผม มี ออปชั่นเสริมได้นะครับ จะเป็นตัว ตัดใบในตัวของ เครื่องตัดนะครับตัวนี้เสริมได้นะครับ ตัวเครื่องละตัวละ 50,000 บาทแล้วก็มีใส่ได้ตั้งแต่ตัว F16M แล้วก็ ตัว T900 นะฮะอันนี้เริ่มบอกออปชั่นตัวนี้ไปนะครับผม ก็ อัตราการตัดได้ต่อวันของรุ่น F16M นะครับ ก็จะอยู่ที่ 80-200 ตันต่อวันนะฮะ อันนี้ไม่ต้องถอยหลังครับวางไปได้ต่อเนื่องเลยนะครับผม ก็อันเนี้ยของเรามีพร้อมส่งนะฮะ ทุกรุ่นเลยนะครับผมฮะ ของช้างแทรกเตอร์ครับก็มาดูได้ครับที่ AC แทรกเตอร์สำนักงานใหญ่อุดรธานีนะฮะก็อยู่ตรงข้ามโรงงานน้ำตาลเกษตรผลฮะ ลูกค้าที่มาลงอ้อยครับผมที่ดูคลิปอยู่นี่นะฮะก็สามารถเดินมาดูกับเซลบอยได้นะฮะ เนี่ยโรงงานน้ำตาลเกษตรผลก็ตอนนี้อ้อยกำลังเยอะครับผมฮะ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ก็แนะนำครับให้ตีใบ แล้วค่อยตัดจะ ได้ไม่เป็น เขาเรียกไม่เป็นขี้เถ้าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่บางที่ลูกทางชาวไร่อ้อยบางทีเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเผานะครับ เพราะว่าหนึ่งอาจจะมีการลักลอบการมาเผาหรือการกลั่นแกล้งกันก็อันนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่ระวังยากครับผมว่า มันไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นคู่แข่งกันหรืออะไรกันเพียงแต่ว่าอยากให้ช่วยกันดูแลกันนิดนึงครับไม่ก่อกวนซึ่งกันและกันนะอันนี้ ฝากไปถึง บุคคลที่ ไม่หวังดีต่อชาวไร่อ้อยนะครับ หรือบางครั้งชาวไร่อ้อยต้องการ เร่งเวลาในการตัด อันนี้ก็ บางทีมันก็ห้ามไม่ได้นะครับ ในเรื่องการเผาก็พยายาม ให้เอาใจช่วยว่า <laughs> พยายามให้ตัดให้ทันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาพูดนะฮะก็ ครับสุดท้ายนี้ก็ ลูกค้าครับที่สนใจครับ อุปกรณ์ ของช้างแทรกเตอร์รุ่นไหนนะก็มาซื้อได้นะครับ มาเลือกซื้อกันได้เลย ก็มีอะไรก็โทรมาหาเสี่ยบอยได้ครับที่ 0963830670 นะฮะ เราก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับไร่อ้อยพร้อมครับครบวงจรนะครับผมฮะไม่ว่าจะเป็น ตัวปรับหน้าดินครับอย่างตัว Power Hero นะฮะแล้วก็ ผานพรวนผานยกล่องอุปกรณ์ เตรียมดินต่างๆ ครับที่เราต้องใช้เพื่อ ปลูกอ้อยนะครับสำหรับเตรียมดินเพื่อรถตัดอ้อยนะฮะ เพราะว่าบางครั้งพื้นดินเรามันมีตอฮะมันมีตอมันมี พวก บ่อพวกหลุมเนี่ยอย่างน้อยครับเราลง power hero ก่อนอะแล้วเราค่อยไป ยกล่อง ที่สุดนะครับผมอันนี้คือตามหลักที่โรงงานเขาแนะนำมานะฮะ เพื่อการทำงานที่รวดเร็วถ้าเราต้องการใช้รถตัดอ้อยเข้าไปตัดให้นะฮะ เพราะว่า หลายท่านครับ ปลูกเลยนะครับ บางท่านก็ปลูกเลยบางทีเราอาจ เลี่ยงเรื่องการ หลบตอไม่ได้นะบางทีมันก็มองไม่เห็นนะฮะก็บางทีเซลล์ก็แนะนำให้ใช้ การ ให้ใช้ power hero ในการเตรียมดินนะครับผมแล้วก็ เคลียร์พื้นที่สำหรับการปลูกอ้อยอันเนี้ยมันจะได้อ้อยได้หลายตาฮะ เราไม่ต้องปลูกบ่อยครับแล้วก็ จะได้ตัดอย่างต่อเนื่องมีกำไรได้เยอะกว่านะฮะอันนี้ขอแนะนำนะฮะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์กับรถเล็กครับก็อย่างพวกเครื่องหยอดปุ๋ยฮะอันนี้ของสีกำแพงแสนครับราคา 42,000 บาทนะฮะ ก็มีตั้งแต่แบบขา ripper ครับแล้วก็เป็นผานพรวนนะครับ แล้วก็มีตัวระเบิดดินดานนะฮะที่สำหรับเตรียมหน้าดินครับผมก็ อันนี้ตั้งแต่ 75 แรงขึ้นไปนะฮะ อันนี้ตั้งแต่ 75 แรงขึ้นไปเลยในการ ลาก ripper ripper แต่ละอันนะถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะฮะที่เหมาะสม กับรถของเราอ่ะเราสามารถ ดูได้คือ ตัวขาแต่ละขานะครับมันเหมาะสมกับตัว มันเหมาะสมกับแรงม้า ประมาณ 15 แรงม้าต่อชิ้นนะฮะ ถ้า มี 5 ขานี่ครับจะเป็นขาละ15 แรงใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอันนี้30ฮะ45 75 แรงครับอันนี้ครับ อันนี้ของสีกำแพงแสนอีกเช่นกันนะฮะ ก็จะใช้กับจอห์นเดียร์75 แรงได้เลยนะครับรุ่นนู้นนะฮะนี่นะฮะ ก็ลาก ripper ตัวนี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์นะครับผมลากได้แบบสบายๆก็ต้องแต่76 แรงขึ้นไปครับผมลากสบายๆไม่ได้ฝืนแรงรถนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ จะเป็นพวก เครื่องปลูกอ้อยแบบสับท่อนแล้วก็ปลูกอ้อยแบบ ลำต้นนะฮะก็จะเป็นของแกตเนอร์ แบบสับท่อนนะฮะ แล้วก็จะมีแกตเนอร์แบบสับท่อนตัวนี้ราคา 800,000 บาทนะครับผมฮะ ตัวนี้ราคา 800,000 บาทก็มีลูกค้าซื้อไปแล้ว 3-4 เครื่องแล้วนะครับ ใครสนใจก็ มาเลือกซื้อได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบเล็กครับราคาประหยัดครับก็ 71,500 บาทของกรกิจนะครับผมฮะสีส้มๆเล็กๆนะฮะ สำหรับรถ50แรงขึ้นไปครับ ส่วนเครื่องนี้ตั้งแต่55แรงจอห์นเดียร์ขึ้นไปนะฮะหรือ65แรงน่าจะเหมาะสมนะ แล้วก็มีอุปกรณ์บำรุงดินต่างๆนะครับผมฮะที่ AC Tractor เรา พร้อมนำจำหน่ายนะครับผมอ้อแล้วก็เครื่องตัดอ้อยแบบ ท่อนครับเครื่องใหญ่ของแกนเนอร์ครับตรงนู้นครับ180,000 บาทนะครับเอ้ย1,800,000 บาทนะครับผมฮะ เกิดมองไกลๆนู้นครับสีเขียวๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็คีบฮะ ACT นะครับผมฮะ ก็อย่าลืมนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงกับงานไร่อ้อยของ AC Tractor เรามี เพียบพร้อมครับสำหรับชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ ไถ นะฮะ ไถ ปรับ ปลูกนะฮะ แล้วก็ ตี ตัดนะฮะแล้วบรรทุกคือรถบรรทุกมีพ่วงบรรทุกเรามีจำหน่ายพร้อมนะครับผมฮะ เพราะฉะนั้นฮะ มาเลือกที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดปุ๋ยเต็มดินครับสำหรับการ ขั้นตอนก่อนปลูกอ้อยนะฮะก็จะใช้อันนี้เครื่องมือตัวนี้ลงปุ๋ยก่อนนะครับผม ของแกสเนอร์เช่นกันครับตัวนี้ราคาเสียบอยก็จำไม่ได้นะฮะ แต่ไม่น้อยครับผม <laughs> ฮะ ไม่น้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ก็มาหาซื้อได้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ครับขนาด100 กว่าแรงขึ้นไปนะฮะ ก็จะ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะฮะ ขอประกาศโปรโมชั่นนิดนึงครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ตั้งแต่40 แรงถึง 45 แรงนะครับของจอห์นเดียร์เราตอนนี้ก็มีแถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับไม่ต้องซื้อเพิ่มครับอย่างรุ่น 40 แรงแล้วก็ 45 แรงครับ ก็จะเป็นแถมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าบวกผานนะฮะ มูลค่ารวม 80,000 กว่าบาทนะครับผมฮะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะฮะ ก็จะมีหักภาษีณที่จ่าย 5% ครับประมาณ 4,647 บาทนะฮะ ก็ เอาง่ายๆครับเหมือนเราประมาณว่าเราแลกซื้ออุปกรณ์ในราคาที่ถูกมากๆครับอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะฮะต่อชิ้นนะ แล้วก็ส่วนรถแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆครับก็เป็นโปรแถมใบมีดด้านหน้านะฮะ เป็นโปรปกติครับตั้งแต่ 50 แรงขึ้นไปครับผม ก็ อยากได้รุ่นไหนก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับมารถตัวเล็กก็มีนะฮะ ตัวเล็กก็แถมโครงกันใบอ้อยนะครับตัว 28 แรงม้าของเรานะฮะ อ๋อแล้วนี่ก็เป็นเครื่องกวาดใบอ้อยครับของ สยามอิมพลีเมนต์ครับเราก็มีนะของนำเข้าจากอิตาลีก็มีนะฮะของ มาคิโอนะฮะที่เซบอยเคยลงไว้ใน YouTube นะฮะ ก็ไปหาดูกันได้ครับผม ลูกค้า ที่สนใจครับก็ไปดูได้ครับที่ AC Tractor สำนักงานใหญ่อุดรธานีครับย้ำอีกครั้งนะฮะ ก็ โทรครับ 0880341114 ครับสำหรับ AC Tractor สำนักงานใหญ่นะฮะ สำหรับ เบอร์ติดต่อเซบอยเองครับก็ติดต่อได้ที่ครับ 0963830670 นะครับ เราก็ มาดูกันได้นะครับอยากรู้อันไหนครับอยากทราบอะไรครับก็มาถามเซบอยได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ จอห์น เดียร์